ต่อมานางสารวดีก็มีครรภ์ครบกำหนดนะคะ นางก็ถึงกำหนดคลอดแล้วได้คลอดออกมาเป็นบุตรชาย แล้วได้กำชับหญิงรับใช้บอกว่าแม่สาวใช้ เธอจงวางทารกคนนี้ในกระด้งเก่าๆ แล้วนำออกไปทิ้งที่กองขยะ คือเธอไม่เก็บเด็กไว้เพราะว่าเธอต้องการทำงานต่อนะคะ หญิงรับใช้รับคำนางแล้วก็วางทารกลงในกระด้งเก่าๆ แล้วก็นำออกไปทิ้งที่กองขยะ ในเวลานั้นเจ้าชายอภัย ซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าพิมพิสารนะคะ ในกรุงราชคฤห์เนี่ยค่ะกำลังเสด็จเข้าไปสู่พระราชวัง แล้วก็ไปเห็นเด็กทารกเนี่ยค่ะ ถูกฝูงกาห้อมล้อมอยู่ ก็จะ ถามมหาดเล็กว่าพนายฝูงการุมล้อมอะไร มหาดเล็กก็ตอบว่าทารกพระเจ้าข้า เจ้าชายอภัยบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือ ทีนี้มหาดเล็กบอกยังมีชีวิตอยู่พระเจ้าข้า เจ้าชายอภัยบอกถ้าเช่นนั้นจงนำทารกไปในพระราชวังของเรา และมอบให้แม่นมดูแล โอ้โชคดีมากเลย ทีนี้ คนเหล่านั้นหรือว่ามหาดเล็กก็นำทารกไปที่วังของเจ้าชาย แล้วก็มอบให้แม่นม และบอกว่าโปรดเลี้ยงไว้ด้วย จากนั้นก็เจ้าชายอภัยก็ตั้งชื่อทารกว่าชีวกะ หมายถึงว่ายังมีชีวิตอยู่ แล้วให้นามสกุลว่าโกมารภัจจ์ เป็นผู้ที่เจ้าชายรับสั่งให้เลี้ยงไว้